พวกเรายังรอ Big Mountain Music Festival ปีนี้กันอยู่ใช่ไหม ใช่ <laughs> ก็คงต้องรอต่อไปนะครับ แต่วันนี้มาพบกับ Big Speaker Festival ครับ เทศกาลที่เราจะมารีวิว Sherman เอส บี หกศูนย์สอง ลำโพงใหญ่สำหรับงานอีเวนต์ งานแต่ง งานบวช งานใหญ่คนเยอะ เอส บี หกศูนย์สอง รับจบได้หมดในราคาไม่ถึง แปดพัน บาท บ้านะ โอ้
กาแฟค่ะป๋า
โอ้โห กาแฟมาพอดีเลยขอบคุณมากครับกำลังต้องการเลย วิไม่ได้พกเงินสดมาเลยอะฮะ สแกนได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> ทีหลังขอให้พกเงินสดนะฮะ ถ้าไม่อยากสแกน <laughs> น่ากลัวมากครับ จุดเด่นของ Sherman เอส บี หกศูนย์สอง คือความเป็นลำโพง พี เอ เพื่อนคู่ใจงานอีเวนต์มาผสมกับความเป็น Sherman ที่ทำลำโพงเก่งสารพัดด้านออกมาเสมอครับ คืองี้ฮะ ปกติลำโพง พี เอ ที่ตั้งตามงานเนี่ยมันใช้แค่ลำโพงอย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องมีมิกเซอร์ด้วย หรือคุณจะต้องมีการต่อเพลงจากภายนอกเข้ามาฮะ แต่ Sherman เอส บี หกศูนย์สอง เป็นทั้งลำโพง พี เอ และ Active Speaker ในตัว เราสามารถใช้แค่ลำโพงเปล่าๆแบบนี้เสียบสายไฟแล้วก็ต่อสายเชื่อมระหว่างสองลูกแค่นี้จบเลยครับ คุณสามารถต่อบลูทูธจากมือถือเข้าลำโพงได้เลย เปิดเพลงได้ทันทีครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน BT Twin เพื่อต่อลำโพงอีกชุดแบบไร้สายให้เสียงดังกระหึ่มขึ้นไปอีก ด้านบนของลำโพงข้างขวาเนี่ยจะประกอบด้วยแผงควบคุมครบวงจร ปรับได้หลากหลายมากดูแล้วนึกว่าแผงควบคุมยานอวกาศของ นาซา นะฮะ เด่นสุดเลยคือปรับ อี คิว ได้ เจ็ด band ครับ ปรับเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ปรับจนพอใจแล้ว สมมุติไม่อยากใช้ฟังก์ชัน อี คิว แล้ว ก็มีปุ่มให้เลือกเลยครับว่าจะใช้ อี คิว หรือไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้คุณยังสามารถปรับโทนได้อีก โดยปุ่มปรับทุ้มแหลมง่ายๆเลยนะครับ ปรับเบสเยอะ ปรับแหลมเยอะ หรือถ้าจะปรับความดังก็มี Master Volume ตรงนี้ให้คุณปรับได้อย่างสบายใจนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อคุณเชื่อมต่อด้วยบลูทูธคุณยังปรับระดับเสียงได้อีกขยักหนึ่งจากตัวโทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับ และก็ยังมีปุ่มเลือกเพลงนะครับ ไปข้างหน้าไปข้างหลังกด play กด pause อยู่ตรงนี้เลย สามารถกดควบคุมได้จากตัวลำโพงเลยนะครับ และถ้าเกิดใครมีเพลงอยู่ใน ยู เอส บี หรือว่า Micro เอส ดี ก็เสียบเข้าช่องนี้ได้เลย เสียบปุ๊บ เพลงเริ่มเล่นเลยทันทีครับ แล้วเราจะเอาสัญญาณเสียงเข้ามาที่ลำโพงนี้ได้ยังไงบ้าง เอาแบบเบสิกก่อนนะฮะ คือ Sherman เอส บี หกศูนย์สอง สามารถเสียบกีตาร์และก็เสียบไมโครโฟนได้พร้อมๆกันนะครับ มีช่องเสียบแบบหัวขนาดใหญ่ สาม ช่องนะครับ เสียบไมค์ได้ สอง เสียบกีตาร์ได้หนึ่งนะครับ และยังสามารถมีปุ่มปรับระดับเสียงแยกกันด้วยนะครับ อันนี้เสียงของกีตาร์ อันนี้เสียงของไมโครโฟน และในส่วนของไมโครโฟนนี้ยังสามารถมีปุ่มปรับ Echo ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู สมมุติผมเอา ไมโครโฟนเสียบก่อน อันนี้เป็นแบบตัวรับสัญญาณไมค์ลอยนะครับ ผมเปิดเสียงของไมโครโฟนมาเลยทันทีโอ้โห และเสียงทุ้มนุ่มนะฮะ ดูดีเลยทีเดียว แต่ในกรณีที่ต้องการความก้องกังวาน เราก็สามารถปรับ Echo นี้ได้ ยิ่งปรับเริ่มรู้สึกมีบุญขึ้นมาทันทีครับในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าแยกมาเสียบ ตรงนี้เป็นช่องกีตาร์ครับ แต่แนวแต่แนวเสียบเสียงพูดจะกลายเป็นเสียงกีตาร์ทันทีเกรงเกรงนะฮะแต่ความจริงแล้วก็คือแยกกันได้ สามารถที่จะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอย่างนี้ R E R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  E E R E E R E E R R E E R โอ้โห นี่ผมมีคู่เดียวนี่ผมเปิดคาเฟ่ได้เลยทันทีนะฮะ สามารถที่จะเล่น folk song ได้เลยทันที ในราคาไม่ถึง แปดพัน บาท คุ้มสุดๆฮะฟีเจอร์หนึ่งที่ลำโพง Sherman มีมาแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ คือการตัดเสียงร้องในเพลงครับ ผมแค่เปิดเพลงจากโทรศัพท์ขึ้นมา กดตัดเสียงร้อง แล้วก็จะกลายเป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะ ผมก็ร้องไปอย่างไพเราะเพราะพริ้งทันทีนะครับ เช่น อ่ะ สมมุติตอนนี้เข้ามาที่ลำโพงตัวนี้แล้วก็เปิดเพลงขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เพลงซูเปอร์ฮิตแต่ผมอยากร้องเพลงนี้ ผมไม่อยากให้มีเสียงร้องเนี่ยมากวน ผมก็เปิดอีกรอบหนึ่ง เตรียมไมค์ไว้ให้พร้อม แล้วก็กดตัดเสียงร้อง อูอีอาอูอีอาอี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 ออีอีอาอีจะเป็นไงงองางาคือมันตัดได้แต่เสียงร้องครับ ตัดความเป๋อไปของผมออกไปไม่ได้นะฮะ ยังคงจำเนื้อไม่ได้เหมือนเดิม แต่นั่นแหละครับ มันง่ายอย่างนี้เลย คุณสามารถมีเครื่องเล่นคาราโอเกะเป็นของตัวเองได้เลยทันที ข้อแม้คือไมโครโฟนตัวนี้ไม่ได้มาพร้อมกับชุดลำโพงนี้นะครับ อยากได้ก็ซื้อเพิ่มได้ครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ถ้าใช้ของ Sherman ก็จะยิ่งดีครับ อย่างตัวนี้คือ Sherman ไมค์ หนึ่งสามศูนย์ เอ็น นะครับ เสียบปั๊บ กลายเป็นไมค์ไร้สายเลยทันทีและถ้าเป็นเสียงจากอุปกรณ์อื่น หรือมิกเซอร์ภายนอกก็สามารถเสียบเข้าได้ที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ด้านหลังนะครับ มีทั้ง Line In แล้วก็ Line Out คุณสามารถเลือกว่าจะใช้เสียงจากแหล่งเสียงไหนโดยการกดปุ่มโหมดด้านบนนี้นะครับ เช่นกดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง นี่ก็เข้าสู่โหมด Line In กดอีกหนึ่งครั้ง เข้าสู่โหมด เอฟ เอ็ม ก็จะกลายเป็นเสียงจากรายการวิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง กลายเป็น Bluetooth Mode นะฮะ ก็จะสามารถเปิดเพลงจากโทรศัพท์ได้ อิอะทันทีเลยนะครับ เรียกว่าไวมากพร้อมเล่นตลอดเวลานะฮะ นอกจากนี้แล้วเรายังส่งเสียงของ Sherman เอส บี หกศูนย์สอง ออกไปที่ลำโพงอื่นๆได้ ก็แค่เสียบสายต่อออกจากช่อง Mix Output ด้านหลังนี้ไปสู่ลำโพงตัวอื่น ก็เท่านั้นเองครับ ไม่ต้องเป็นของ Sherman ก็ได้นะครับ เสียบออกไปได้เลยทันทีครับ
I'm right behind you whenever you might feel alone. Just close your eyes, remember.
มาถึงสเปคเรื่องเสียงบ้างครับ Sherman เอส บี หกศูนย์สอง มาพร้อมกับ Driver Bass ขนาด สิบสอง นิ้วฮะทำงานร่วมกับ Tweeter แบบ Horn ซึ่งให้กำลังเสียง หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ เอาไปข้างละร้อยเลย รวม สอง ข้างก็เป็น สองร้อย วัตต์ครับ ซึ่งเอามาใช้กลางแจ้งแบบนี้ก็ยังคงให้เสียงดังแบบสบายๆ อย่างที่บอกนะฮะ เปิดคาเฟ่เล็กๆ นี่คือใช้ได้เลยนะครับ ส่วนคุณภาพเสียงก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าคุ้มราคาฮะ เสียงพูดได้ยินชัดเจน เสียงเบสก็ตึบ เสียงใส เสียงกลางก็ได้ยินชัดเจนไปหมดเลย เมื่อกี้ทดลองฟังแล้วค่อนข้างเรียกว่าเสียงดีเกินตัว เสียงดีเกินราคาไปเยอะเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ยิ่งถ้าเกิดเป็นสายโจ๊ะยิ่งต้องถูกใจเพราะเสียงดังมากอีกด้วยครับ และคุณยังสามารถกดเอฟเฟกต์ระหว่างเพลง ระหว่างการร้องคาราโอเกะได้อีกด้วยนะครับ เช่น ถ้าเกิดคุณร้องดีมาก เขาปรบมือให้คุณเลยนะฮะ หรือถ้าเกิดคุณร้องแบบ อันนี้อาจจะร้องแล้วขำนะฮะ ร้องแล้วแบบ อืม ตลกจังเลยนะฮะ แต่ถ้าร้องแล้วรู้สึกลังเล ผู้ให้คะแนนไม่รู้ว่าเรียกว่าดีหรือไม่ดี กดปุ่มนี้ ฮะ มันดูแบบ อืม ยังไงไม่รู้นะฮะ หรือ อันนี้ร้องแบบเซ็กซี่ฮะ แต่ปุ่มสุดท้ายนี่ผมชอบที่สุดครับ เรียกว่าร้องดีมาก ลองฟังให้ดีนะครับ ครับนะฮะไม่ต้องร้องเองเลยครับ ง่ายมากเลยครับ ข้อสังเกตของ Sherman เอส บี หกศูนย์สอง ผมว่าอยู่ที่ตัวลำโพงเนี่ยไม่มีรีโมทครับ จะปรับอะไรก็ต้องเดินมาที่ลำโพงนะครับ เพราะแผงปรับแผงควบคุมเนี่ยอยู่ที่ลำโพงด้านขวาอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณฟังเพลงผ่านบลูทูธคุณก็สามารถปรับเสียงต่างๆได้ผ่านมือถือของคุณอยู่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นลำโพง พี เอ แบบวางพื้นอย่างเดียวครับ ไม่มีช่องเสียบขาตั้ง แต่โชคดีครับ คือน้ำหนักค่อนข้างเบาความจริงยกไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นลำโพงที่ใช้กลางแจ้งได้ก็จริง แต่ไม่กันน้ำนะฮะ ดังนั้นถ้าจะใช้กลางแจ้งก็ควรอยู่ในร่มเงาแบบนี้ แต่อย่างที่บอกครับน้ำหนักเบาเกิดอะไรฝนตกแรงขึ้นมาก็ยกเก็บได้ไม่ยากครับ มาถึงเรื่องความคุ้มของ Sherman เอส บี หกศูนย์สอง ครับ ไม่ต้องพูดถึงฮะ ราคาเข้ามาแบบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาแบบนี้ได้ลำโพงใหญ่ ๆ แบบนี้ เสียงดังเหมาะทั้งกลางแจ้งและในอาคารฟังก์ชันก็เพียบ ใช้งานก็ง่ายต่อบลูทูธเสียบแฟลชไดรฟ์เล่นเพลงได้เลย ต่อไมโครโฟนได้ ต่อกีตาร์ได้ในตัว ราคานี้เผลอๆ ถูกกว่าราคาอาหารเวลาคุณไปเลี้ยงฉลองตามร้านคาราโอเกะอีกนะครับ ดังนั้นซื้อชุดนี้ติดบ้านไว้ คุณสามารถมีปาร์ตี้คาราโอเกะได้ที่บ้านทุกวันจัดไปฮะ อย่ารอช้า
BT beartai เราเตรียมบุกงานนิทรรศการระดับโลกอย่าง Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซนะครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็น Thailand Pavilion Official Media Creator ด้วย ฉะนั้นเตรียมพบกับคอนเทนต์สุด Exclusive เลยบนหน้าจอคุณใน BT beartai ทุกแพลตฟอร์มครับ